คาราบาวช่วยพลิกชีวิตคนไทยจนเป็นเศรษฐีทองล้านไปแล้ว 22 คน แจกหนักแจกจริงไม่อย่างต่อเนื่อง โค้งสุดท้ายอีก 7 วัน จับล้านครั้งสุดท้ายพุธที่ 12 พฤศจิกายน 2568 อย่าช้าคุณอาจเป็นเศรษฐีทองล้านคนต่อไป
น้องสาวบาวแดงจ๊ะพี่ต้องบอกก่อนพี่ขอโทษด้วยพี่นะไม่ใช่คนดีแต่พอดีพี่เป็นคนหล่อไงถ้าน้องมีใจก็ add ไลน์พี่มาได้นะ add มาเลย add มาเลยน้อง
แนะนำให้น้องบล็อกและ delete ด้วยค่ะ
อุ้ย
มาคุณชนะมาตั้งใจทำงานก่อนนี่คุณผู้ชมนู่นๆเห็นปะ
อะไร
เขารออยู่คุณผู้ชมที่เขาส่งฝาคาราบาวแดงหรือว่าฝาคาราบาวคันโซเข้ามาร่วมกิจกรรมไงเขารอลุ้นอยู่กับกิจกรรมนี้
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี 4คาราบาวแดงราคา10 บาทเท่าเดิมนะครับดื่มคาราบาวแดงหรือคาราบาวคันโซคุ้มกว่าได้ลุ้นมากกว่าดื่มแล้วส่งฝาเข้ามาได้ที่ไหนจ๊ะน้องสาวบาวแดง
ส่งได้ที่กล่องรับฝาชิงโชคได้ที่ร้าน CJ มอ ร้านถูกดีมีมาตรฐานร้านค้าที่ร่วมรายการหรือส่งที่ตู้ปณ.2 บางปะกงฉะเชิงเทรา24130 ค่ะ
ส่งและอย่าลืมไปส่งพี่ด้วยนะ
มาดูตรงนี้วันนี้ใครจะเป็นผู้โชคดีได้มอไซค์คันที่ 1,195 เราไปลุ้นกันเลยค่ะ
โอ้โห ทีมงานโอยสูงๆหน่อย ได้ผู้โชคดีแล้วครับผู้โชคดีก็คือคุณวินัยกฤษณพันธ์จากจังหวัดนนทบุรี
กติกาลุ้นล้านและมอไซค์300 คันง่ายๆแค่เขียนบีบส่งฝาคาราบาวแดงหรือฝาคาราบาวคันโซส่งที่กล่องรับฝาชิงโชคและร้านค้าที่ร่วมรายการ 8 พฤศจิกายน 2568